สวัสดีสวัสดีความสนุกสนานกันเหลือเกิน มาสนุกกัน ลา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  มาสนุกกัน ไหนๆเราไปกันได้
รักและฝันเดียวกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แปดไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ นันค่ะ สวย X Sexy
สวัสดีค่ะ ของหยกค่ะเอ้ยค่ะ พี่ถ้าไม่ได้มาล่าฝัน ก็ว่าจะไปเป็นนักมวย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เทมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือว่าการแสดงหรือว่าเต้น ผมมั่นใจว่าผมทำได้หมดครับ มีใครเห็นรองเท้าผมไหมครับ
สวัสดีค่ะ แตงไทยค่ะ
สวัสดีครับ ตองครับ
แตงไทยชอบร้องเพลงลาลาลา
แตงไทย หนูร้องเพี้ยนอ่ะโอ้ยมันไม่เสร็จ
อะไรนะหนูร้องเพี้ยนเหรอ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเทพอย่างพี่เนี่ย จะสอนให้เอง ต้องร้องอย่างนี้ ลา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 
พอเลย ใช่พี่เทมท่าเมื่อวานอ่ะ มันใช่ท่านี้ปะ
แป๊บนึงครับ
อะไร
คุณเห็นรองเท้าผมไหมคะ
ไม่เห็นโอ๊ย อะไรวะ
คุณเห็นรองเท้าผมไหมคะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นอะเห็นฝาแฝดไหมอะ
เฮ้ย เห็นฝาแฝดหรือเปล่า
ไม่เห็น
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ได้เวลาฝาแฝดแล้วสิได้เวลาฝาแฝดแล้วสิ
โอ้ยทำไมเพิ่งจะมา
ไปไหนมา
นี่มันกี่โมงแล้ว
I am Belle and Nan. We love singing and dancing.
มาช้าแล้วครับมึง
สวัสดีค่ะ เบลบอกว่านี่แนนและเบลพวกเราชอบร้องและเต้นค่ะ
สวัสดีครับ ถังเบียร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้อง เรื่องเต้น ผมก็มั่นใจว่าผมเป็นที่หนึ่งเสมอ เฮ้ยผี
ไหนอะผีหนูกลัวผีหลอกอะ
แกนั่นแหละผี เลิกทำตัวแบบนี้ได้ไหมเนี่ย มันหลอน
หลอนตรงไหนอะ สวัสดีค่ะ หนู ชื่อเนเน่ค่ะชอบร้องเพลงชอบเต้นแต่ไม่เคยประกวดที่ไหนเลยอ่ะคือหนูก็กลัวเวทีอ่ะ
สวัสดีครับ ผมเหินฟ้าครับ ความสามารถในการกระโดดยางของผมอะ อยู่ในระดับ professional เลยทีเดียว
อย่างนี้ก็ต้องโดดยางเก่งอะดิ
ของถนัดเลย ขนาดแม่อีชู ยังโดดมาแล้ว
งั้นเหรอ ช่วยกระโดดโชว์ให้เราดูสักรอบได้ไหม
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
อ้าวไหนว่าบอกอีชูได้ไงเนี่ย
ครั้งล่าสุดที่ผมโดดยางนะ ผมใช้สมรรถนะทางร่างกายมากเกินไปหน่อย ปรากฏว่า ผมสู้แรงโน้มถ่วงของโลกไม่ไหว แขนข้างซ้ายของผม จึงตกมากระแทกพื้นอย่างแรง ทำให้เกิดเป็นรอยร้าวจนทุกวันนี้
แล้ว
ตอนนี้ก็เลยโดดยางไม่ได้
โอ้
ก็มันเจ็บแขนน่ะใครจะไปโดดแล้ว I love you สวัสดีครับ
ถังครับ ความฝันของถังคือการได้เป็นศิลปินครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เต้ยนะคะความฝันของเต้ยคือการได้เป็นศิลปินค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ความฝันของพี่คือการได้เป็นศิลปินครับ
สวัสดีค่ะ มุกค่ะ ความฝันของมุกคือ อยากเป็นนายกค่ะ อุ้ย แล้วก็อยากเป็นศิลปินด้วยค่ะ
เย้
โอ้ย รองเท้าฉันหายอ่ะ
เฮ้ยรองเท้าผมก็หายเหมือนกันนะ ใช่อย่างนี้แบบ
ต้องมีใครขโมยไปแน่เลย
เอาไปเก็บไว้ที่ไหนล่ะ ไม่รู้จักเก็บให้เป็นที่เป็นทาง
นายก็ลองไปตามกลิ่นมันดูสิ เผื่อธรรมชาติจะพานายไปหามัน
เล่นพร้อมกันเล่นส่งเสียงได้
ส่งเสียงได้
นักล่าฝันทุกคน พร้อมเข้าบ้านแล้วนะครับ อีก10 วินาทีนับถอยหลัง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 สวัสดีทุกคน วุฒ
เฮ้ยฉันเจอแล้วอ่ะเจอรองเท้าแล้ว
ครูชื่อต้น เป็นครูใหญ่ของบ้านนัก ล่าฝันหลังนี้ ครูขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้าน Academy Fantasia บ้านพัฒนาศิลปินที่มีมายาวนานกว่า10 ปี
ทำไมมันนานจังอะคะครู
นั่นเป็นหน้าที่ของพวกเธอที่จะต้องหาคำตอบกันเอาเองว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงอยู่มาถึง10 ปี เราจะต้องอยู่ร่วมกันอีก12 สัปดาห์ ซึ่งครูก็มีกฎระเบียบที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามดังนี้ ข้อแรก ห้ามติดต่อกับคนนอกบ้าน ห้ามส่งโน้ตให้กัน ห้ามถอดไวเลส ยกเว้นเวลาอาบน้ำกับนอน ห้ามพูดจาหยาบคาย พาดพิงถึงบุคคลนอกบ้าน ลบหลู่สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ห้ามกินอาหารเหลือ ห้ามเกี่ยงกันล้างจาน ห้ามย้ายห้องนอน ห้ามพกเครื่องมือที่สามารถดูเวลาได้ และที่สำคัญ ห้ามอาบน้ำเกิน5 นาที
แต่ครูใหญ่ครับ เมื่อสักครู่นี้ครูใหญ่เพิ่งบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่า ห้ามนักล่าฝันดูเวลา แล้วอย่างนี้พวกเราจะเอานาฬิกาที่ไหนมาดูเวลาล่ะครับ
ไม่เห็นจะยากเลย ก็นับในใจ1 ถึง 300เอาสิ ขอให้ทุกคนใช้เวลา 12 อาทิตย์ในบ้านให้คุ้มค่าที่สุด ครูจะคอยจับตาดูพวกเธอทุกคน สวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยนี่มันบ้านนักล่าฝัน
มัวแต่โอ้เอกันอยู่ได้ เดี๋ยวครูจะนับ1 ถึง 20 ถ้าใครยังเก็บของไม่เสร็จจะโดนทำโทษ พรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นเรียนคลาสไว้กัน 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11
จบองค์หนึ่ง